เหลืองมา เหลืองมาแล้วเหลืองมาแล้วจริงๆเหลืองมาแล้วเหลืองมาแล้วจริงๆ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 
เดี๋ยวยังไม่ได้กันเตียงยังไม่ได้กันเตียงยังไม่ได้กันเตียง
ใส่ skin ดีมซะด้วย สองตัวได้เปมเปมได้ได้ เปมเปมเปม เปมช่วยช่วยหน่อย
เอ้า ผิดอัน
สวยไปเลยไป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  อ้าวเรานึกว่าเปมตามมาอยู่
แล้ว
อีกแล้วเหรอครับเนี่ยอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
เฮ้ย ตีมันไม่โดน
อาจจะติดเรา วางลังวางเปมเปมเปม
เบลอ
ไม่น่าเลยเบ
โอ้
ส่งไปเลยกลัวอะไร Double kill
ปุงปังปุงปัง ป รุง
Quad kill
ขวา <laughs> ยังไม่คิวเลยขวาคิวแล้วเฮ้ยมันมาสองตัวมาสองตัว
มันมาแล้วมันมาสองตัว
มาสองตัวมาสองตัวมาสองตัว พีทพีทกันกันกันตีตีถ่วงเขาหน่อยตีถ่วงเขาหน่อยมันตกคนนึงมันตกคนนึงคนนึงขุดคนนึง <laughs> ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเปมข้างหลังเปมเปมเปมตัวเนี้ยตัวเนี้ยเอาตัวนี้ให้หน่อยเอาตัวนี้ให้หน่อย
กูรอดได้ไง
เออ
I'm feeling good
แล้วชายก็ลงไปลาด
เอ้ย อุ๊ย มึงเมื่อกี้เขาจุดพลุแล้วเขาก็ตะโกน
ใช่
เออ <laughs> กูตกใจ
ทำทำไม
จริงเหรอ
ไม่รู้ อยู่ดีก็
ใช่เหรอจิ้วเออ
เออ
เออ เออ
โอ้เรารอดมาถึงจุดนี้ก็ได้ยังไง
เฮ้ยเราว่าตรงนี้มันดีมากเลยนะเนี่ยก็ว่าตรงนี้ใช่ปะมันจะโดดมาใช่ปะแต่ถ้ามันติดแท็บอะมันจะโดดไม่ได้แล้วมันจุดยุทธศาสตร์ที่ดี มันเก็บไว้ ร้อย อุ้ยตกใจนะว่าเตียงเราแตก อาร์กอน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 ตายแล้ว
เอ อาร์ เอ อาร์
ไหน เอะ เอะอะ
เอ อาร์
feeling good
อาร์กอน
อุ้ย ทำได้ไง
อุ้ยเฮ้ยเรียบร้อยโดนอาร์กอน
ผิดอัน
ไม่ใช่อาร์กอนธรรมดานะเป็นอาร์กอนโคเรีย
Argon Korean
เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้ดีม ไอ้ไอ้ตรงนี้แม่ง
อะไรนี่
ตรงนี้แม่งดีว่ะตรงนี้
จุดยุทธศาสตร์ที่ดี
เฮ้ยตรงนี้แม่งดีอ่ะ เล่นแบบนี้ที่ไรต้องทำ
ทำท่าเหมือนว่าจะโดดได้แต่สุดท้ายก็
ใหม่แล้ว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 
เฮ้ยมาอีกแล้วปะเนี่ย เฮ้ยไม่เขาเขารอดว่ะครั้งเนี้ย
เฮ้ยจุดตรงนี้แม่งดีมากเลยจริง พีทช่วยหน่อยดิ
ไปไหนแล้ววะ
มันตายไปแล้วนึง แค่แหละระหว่างที่มันต่อสูง
ไม่อยู่ข้างบน
เรียบร้อยมันโดดลงมามันเสียเลือดไปดิวาย
แล้วใครตกลงไปข้างล่าง
ระวังนะพีทพีทระวังพีทระวังมันโดดลงมาแล้วก็ฟลุฟับเรียบร้อยเตรียมมันแตกแล้วมันกลัวเรามันกลับฐานแล้วมันกลับฐานแล้ว แอบแม่หุยหุยหุยตัวนี้พี่ระวังระวังระวังโอ้ตัวนี้บอสตัวนี้บอสของจริงบอสบอสบอสมากตีอย่างไกลเลยไม่ใช่ตีตีกระเด็นไกลมาก
ว่า
มีบันไดด้วยมีบันไดวอลเลเดอร์คอชด้วยไม่ธรรมดาคนนี้เขาเล่น stick เขาเล่น stick เขาเล่น
โย
stick เขาเล่น stick เขาเล่น stick
มาเน
เฮ้ยคอชได้ คอชได้ เอาเอาคนเล่น stick
เป็นอะไรอ่ะ กูมาเป็น
อุ้ยมันมาแล้วมาแล้วคุณมันตียังไง สมาธิกูเสียหมดแล้วเอาไปเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมึงโดดเสร็จปุ๊บกูปาไฟบอลใส่อากาศเลยสัส โอ้ยอะไรนี
มันกิน่ยามันกินยา
ยังไม่ได้ก่อเลย
อยู่ข้างบนมันล่องหนมันล่องหนระวังมันไม่ล่องหนดีกว่ามันกินยาเฉย มันเล่นไม้สติ๊กอะ
พิกกี้เหรอเขาเป็นผู้หญิงแน่นอนก็ได้ชื่ออย่างเงี้ยพิกกี้
ไม่อาจจะแบบตั้งชื่อมันดูน่ารักไง
ปุ่ม
พีทข้างหลังข้างหลัง
อัปเกรดดาบ
อุ้ย มันตกแล้วมันตกแล้ว
ดาบนี้ไม่เอา
ข้างๆระวัง พีทพีทพีทมันขุดแล้วพีทมันพีทข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เออค่า
ครัช
ไอ พี เอชพี
ครัช
ค่าพีกี้
ครัช ครัช ครัช
เอออัพแท็บยังอ่ะยังไม่ได้อัพใช่ปะ
อุ้ยเอ้า เราดูว่าเราอยู่สี <laughs> นึกว่าเราอยู่สีอื่นแล้วเราก็กดชิปตั้งนานนั่นข้างในฐานมันคือเปรม นี่จะแข่งกันต่อบล็อกทำไมวะเปรม ทำนี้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 
เออฐานสีเขียวอยู่แบบฝั่งตรงข้ามมาแล้วได้แบบข้ามนู่นเลยใช่ไหม เราจะยิงไฟบอลไปนะ
ใช่
อื้อ ยิงไปแล้วอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ มันก็แบบเฮ้ยเฮ้ยทำได้ไง
อุ้ยรถพยาบาลอีกแล้ว อาจจะมารับศพเด็ก fell into the void ประมาณนี้
มันอยู่กลาง <laughs> นี่
นี่ไงเขามารับรู้แล้วเขามารับใคร
ว่าเราบวก
เวลาเล่นต้องแบบสายหน้าเยอะๆมันจะดูเหมือนเก่งขึ้นอะ
<laughs> ต้องแบบเมาส์หันเหมือนกูปะ วับ เฟรมอยู่ไหนเฟรมอยู่ตรงไหนแมป
เปรมอาจจะอยู่ใต้ map ก็ได้
เฟรมอยู่ฐานสีเหลือง
เรียบร้อยเปรมไปอยู่ใต้ map อยู่แล้ว Knock into the void
ถ้าคุณถึงฐานมันบอกได้นะ ให้ผมยิงเปิดฐานก็บอก
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ยิงดูยิงดูยิงดู
ให้ยิงเปิดไหม
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
<gasps>
อุ๊ย มันไม่เห็น
มันแบบเอาอีกแล้ว
เราโดนแทบ
พี่เฟรมเฟรม to the void
ยิงอีกรอบได้ป่ะยิงโอ้โหมันมี obsidian
มันมี obsidian
อุ้ย
เออเราว่าเราเก็บ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย ยิงไม่โดนเว้ย
iron golem ดีกว่า แต่เราไปเอาเพชรนะ
เมาส์เสียงกดคีย์บอร์ดเองแม่งแบบตแรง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 
เราใจมากอะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่ดี
ตแรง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 อ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมา
เอ้ย
เฮ้ยเราไม่มีโอ้โหเรายังไม่ได้ อุด obsidian เลย
I don't know what's real is K
นัว
ไอว่า
เทียนทีเทียนทีพีทระวัง
ตัวนึงอีกตัวนึงที เอ็น ที
โอ้ไอพีคมึง
ไม่
อ้าวโดนพีคค่ะ
เฮ้ยพีคมึงเจ็ดเรื่องมาก
เป็นดันดราม่าตายเลยดราม่าดราม่า
มึงไม่เกี่ยวมึงไม่ใช่พีค